ก็สวัสดีพี่ๆชาวรถคอกทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ต่อจากเมื่อเช้าเลย ลูกพี่โทรมาบอกว่า มีรถลงข้างทางนะฮะ เป็นรถหอมของ รถนอกนะผมคิวผมเป็นคิววิ่งหอมนะ เป็นรถนอกเอารถนอกมาวิ่งแล้วรถลงข้างทางนะผมผมต้องรีบไปช่วยเขานะตอนนี้ เพราะว่า ต้องไปถ่ายหอม แล้วก็เอาหอมไปส่งต่อนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังไปนะฮะ จากที่ผมอยู่เมื่อเช้าที่ลงปลาเสร็จแล้วจากคลิปที่แล้วนะ ประมาณ130โลครับ ก็จะไปถึงประมาณ9โมง ก็เดี๋ยวต้องรีบไปดู ว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้ก็เขาถ่ายรูปมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปให้ดูด้วย โอเคครับผม เดี๋ยวก็ไปเจอกันที่หน้างานเลย โอเคครับผมก็มาถึงแล้วฮะรถผมจอดอยู่นี่ เนี่ยน้องเขา ลงมาตรงนี้เลยนี่เป็นรอยลงมาเลย ลงมานี่ฮะ
ตอนจะตกหลายทางแล้วใช่ไหม
ครับผม
มาคนเดียวเนาะ
ครับ
เจ็บไหมล่ะ
ไม่
เปิดประตูออกมาเองหรือว่า
ประตูออกเองเลยพี่
เปิดออกมาเลยฮะฝั่งมาเนาะ
มีคนงานมาถ่าย คนงานจะช่วย ลงข้างทางเลย นอนอยู่
ช่วยค่ะช่วยตาตี้
แต่ช่วยคนเดียวแต่เดี๋ยวเขาจะเอาจะช่วยเอาคนงานมา ถ่ายมาช่วยถ่าย
ไม่เนี่ยอันเนี้ยคือ ลงตาตี้ตาช่วยคนเดียว
อันนี้ ไม่ใช่แล้วลงสี่เจ้าแล้ว ลงยางชุม ใช่ไหม แล้วก็ไป
ตาตี้
วาริน แล้วก็ไป
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษอีกสองเจ้า ศรีเกษสองเจ้าใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะไม่แน่ใจ
ศรีเกษสองเจ้ายายแหล่กับตาตี้
แล้วก็ไปสุดมันจบที่อุบลน่ะ
ก็มาจบกับตาช่วยนี่ไง ตาช่วยเจ้าสุดท้าย
ไอเราก็ไม่เคยวิ่งด้วยหอมมาดูวิ่งแต่พริกอ่ะ
พริกมันก็ด่วนพอกันน่ะ
แต่ว่ามันไกลมันลบง่ายกว่า
<laughs> ยังป้ายแดงอยู่เลย
ปกติไม่เคยวูบนะมันมามืดท่าไหนก็ไม่รู้
ออกมากี่โมงอะ3 ทุ่ม
ออกมา3 ทุ่ม 3 ทุ่มเกือบ4
ประมาณนี้แหละ พี่ก็เพิ่งมาวันก่อนเนี่ย
แต่ผมนอนเต็มที่แล้วนะ ยังมาวูบตรงนี้ได้อะ
<laughs> ธรรมดา
เหมือนมันยังไม่ค่อยสว่างครับฟ้ากำลังออก
<laughs> เขาเคิมเลยนะ เดี๋ยวรอคนงานมาถ่ายช่วยถ่าย
หรือว่า
ค่าสไลด์นี่ฟรีใช่ไหมพี่
สไลด์เดี๋ยววิริยะประกันภัยดูแลให้ครับ
จับจันนะ
ประกันชั้นหนึ่งอยู่แล้ว
ไปจันบ่จะไปซ่อมจันทบุรีใช่ไหม
ใช่
อันนี้บรรทุกมาจากไหน ไปได้ดีเขาไปส่งที่เดิม
โอเคครับผมเดี๋ยวเรารอ รถยังป้ายแดงอยู่เลยรถน้องเขาเนี่ยอยู่จันทบุรีนะครับน้องเขาอยู่จันทบุรีนะ โอเคครับเดี๋ยวเรารอคนงานมา
ใครรับ อ๋อมีคนรับอยู่ มีคนรับอยู่นะ
อันนี้รถน้องพีใช่ไหม ใช่รถน้องพีไหม
เอาของให้ร้านบอก
จ้า
ร้านไปอันนั้นอยู่ไป เดี๋ยวไป อันนั้นอยู่ไปกับตำรวจอยู่เอาไปกับตำรวจ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวลูกกับร้านเดี๋ยวก็มา มันก็ลืมซื้อเขาว่ามันกินแม้นว่าเดี๋ยวพี่ดองเสียมายุ่นวะ ประกันเอาไปลงบันทึกประจำวันอยู่
มันมาคนเดียวบ่นี่
คนเดียวคนเดียว มาคนเดียวมัน คนเรามาเก็บดอกก็รถเขาที่ไหน ร้านเจ้าบ่ใหญ่
จ้า
ทำดีบ่ยังดอก
ลอย
เรารับของมาจากไหนครับเนี่ย
อุตรดิตถ์
กระดิบ
จ้ะ จะไปลงยางชุมน้อย
โอ้ ยางมาจากภูเขาเลย
รถแม่มันที่ออกไป
เดี๋ยวเราขอถ่ายรายงานนิดนึง
2 เจ้า 3 เจ้า ไปให้ตีเลยดูไปตีเลยดู ข้างในเลยอยู่ข้างใน ข้างล่างก็ได้ดิ ใครที่ทำได้ พอแล้ว มันหนึ่งพอแล้วพอแล้วจ้ะพอแล้ว โอ้ยจะได้หลายแล้วของกินได้ เบอร์ ผมจะได้หลายได้เอาไว้กินรอบ
โอเคครับผมตอนนี้ก็ถ่ายของลง เสร็จเรียบร้อยนะครับถ่ายขึ้นเสร็จแล้วตอนนี้กำลังดึงรถขึ้นอยู่ครับผมนู่น รถสไลด์ก็มาแล้วนะฮะ กำลังลากขึ้นเลย แดดร้อนครับผมแล้วก็เหนื่อยด้วย เหนื่อยมากฮะถ่ายของนี่ แต่ก็ต้องช่วยกันนะครับผมวิถี รถรั้วนะฮะช่วยกัน นะผมกำลังดึงขึ้นเลย ก็ข้างซ้ายนะครับผมข้างซ้ายเป็นเยอะนะฮะ ก็มีพี่ๆรถคอกมาช่วยกันโยนนะครับผม โยนหอม <laughs> ช่วยกันโยน อุปกรณ์ก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับผมมันเป็นผ้าหรือว่าตะข่ายหรือเชือกนะ เพิ่งออกมาใหม่ๆเลย ว้ายรถป้ายแดงนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมต้องไปก่อนเขา เพราะว่าต้องเอาหอมไปลงนะ เดี๋ยวผมต้องเดินทางต่อ ก็น้องเขาก็ปลอดภัยดีนะครับผม คนไม่เป็นไรก็ดีละ มาดูด้านซ้ายกันหน่อยฮะ ด้านซ้ายนี่ ก็ไม่เท่าไหร่นะเป็นแค่ข้างหน้านะ ข้างซ้ายก็เป็นแค่ข้างหน้านะครับ ข้างๆก็น่าจะถลอกเฉยๆนะ มียุบนิดหน่อยนะครับ นี่ รถน้อง ก็หนักเอาเรื่องอยู่ครับ ด้านข้าง โอเคน้องมันก็เพิ่ง โอเคนี่แล้ว น้องมันก็จะไปจันทร์นะครับผมน้องก็อยู่จันทร์นะบ้านอยู่จันทร์จันทบุรี โอเค ไปฮะเดี๋ยว ผมต้องไปก่อนแล้ว